สวัสดีครับทุกคน ใน อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับสำหรับการไล่เรือสองลำหรือเรือคู่ โอเค สำหรับภาพตัวอย่างนะครับที่ผมเลือกมาทำการแชร์ความรู้แบ่งปันความรู้ใน อี พี นี้เนี่ย ก็เป็นรูปที่น่าสนใจนะครับ บางท่านที่เล่นหมากรุกมานานพอสมควรแล้วเนี่ย บางทีอาจจะคิดว่าเอ้ยทำไมเอาง่ายๆมา ผมบอกเลยนะครับ อย่าประมาท สิ่งที่เราคิดว่ารู้ เรารู้ถูกต้องไหม เรารู้จริงรู้ลึกขนาดไหนนะครับ และที่ง่ายๆ ที่เรารู้เนี่ย มันเป็นพื้นฐานของสิ่งยากๆนะครับ อ่า เพื่อไม่เสียเวลาเรามาดูกันเลยจากภาพเป็นทีเด่นของขาว ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นหมากขาว แล้วจะต้องเดินไล่เขาเนี่ยสองเรือ ต้องการทำให้เขาจนเร็วที่สุด เราไม่สนนะว่าตอนนี้เขาจะนับมาเท่าไหร่ แต่ถ้ามันเกิดสถานการณ์เนี้ย เราจะไล่เขาให้จนเร็วที่สุด เพื่อนๆจะเลือกเดินตัวหมากไหน ไปที่ตาใด และคิดว่าจะไล่เขาให้จนเร็วที่สุด ภายในกี่ทีไล่โอเค โจทย์ชัดเจนเนาะ pause วิดีโอนะครับ แล้วเราก็ไปลองคิดกันก่อนเลยนะครับ จะคิดในใจ ซึ่งก็ดีที่สุดนะ นะครับ หรือถ้ามันไม่ไหวจริงๆนะครับ ก็ตั้งกระดาน ก็ได้ แต่บอกเลยว่า ผลที่เกิดขึ้นกับสมองมันจะไม่เหมือนกันนะครับ โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา สมมุติว่าท่านคิดเสร็จแล้ว ผมจะเริ่มแชร์เฉลยเลยนะครับ ในเคสนี้เนี่ย เรามีตัวหมากที่มีสิทธิ์เดินได้ก็คือเรือสองลำนี้ ขุน นะครับ เดินได้หมดเลย ตัวไหนก่อนก็ได้ แต่ว่าตัวที่จะทำให้เราไล่เขาจนที่สุดเนี่ย มีตัวเดียวเท่านั้นครับ บอกเลยมีตัวเดียวเท่านั้น best move ในรูปนี้นะ มีตัวเดียวเท่านั้นตัวนั้นก็คือ เรือลำนี้ครับ ไม่ใช่ขุน แกล้ง แกล้งแกล้ง เพื่อนๆเล่นนะครับ เผื่อใครคิดว่าเป็นขุน เอ่อ เรือลำนี้ เรือตัวหมากตัวนี้เนาะ ทีนี้เรือตัวนี้ไปที่ตาไหน ตาที่ต้องไปคือตานี้ครับ รุก ที่ผมเลือกรูปนี้มาเนี่ย อย่างที่หนึ่งก็คือใน อี พี ที่แล้วเนี่ยนะครับ best move เนี่ย จะเป็นการเดินตัวหมากเข้าไป กักล้อมไม่ว่าจะล้อมด้วยเรือหรือด้วยขุนเนาะแต่คราวนี้เราจะใช้วิธีรุก ที่เป็น best move มาให้ดูกันบ้างว่าบางครั้งบางกรณีการรุกก่อนดีที่สุดรุกตานี้ปุ๊บเรามาดูต่อนะครับ ขุนแดงจะสามารถไปที่ตาไหนได้บ้างจากภาพขุนแดงจะเดินไปได้สี่จุดนะครับคือ หนึ่งนะครับ สอง สามและสี่ สำหรับช้อยที่ควรตัดทิ้งไปเลยก็คือตัวนี้ครับจอจันแปด เดินไปปุ๊บนะครับโดนเรือลุกอย่างนี้ การใช้เรือสองลำเนี่ยครับลุกซ้ายลุกขวาอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ายกล่องมันนะครับอ่าในภาษาหมากรุกเนาะ เขาเรียกยกล่องมันตีสลับซ้ายขวานะครับหรือว่า ตีขั้นบันไดสลับไม่ว่าจะทางเดียวกันหรือตีกระหน่ำซ้ายขวานะครับ โอเครูปนี้ ชัดเจนเนาะอันนี้น้องๆเยาวชนที่เพิ่งเล่นก็เห็นได้ง่ายอยู่แล้วตัดผมขออนุญาตตัดทิ้ง ตาที่ควรจะตัดทิ้งต่อไปคือตาไหน ตานี้ เพราะเราสามารถคิดคำนวณได้โดยไม่จับตัวได้ว่า ถ้าเขาเดินไปตาเนี้ยนะครับเราหนึ่งที่ไล่เขาหนึ่งที่หนีปุ๊บ ต่อไป ขาวสามารถอิสระมาเลยเดินตัวไหน ก็เป็นเบสมูฟหมดเลยในตานี้นะครับ ถ้าเดินถูกเนาะ สมมติอยากเดินเรือตัวนี้ใช่ไหมครับ หน้าที่เรือตัวนี้คือกั้นไม่ให้เขาวิ่งมาแนวนี้ใช่ไหมดังนั้นขอให้รักษาอยู่ในคลองเนี้ยตึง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  ได้หมด พอเขาเดินไปปั๊บก็ลุกจนด้วยท่ายกล่องมันเนาะจะใช้อันนี้ก็ได้หรือลำนี้ก็ได้เคลียร์นะครับอันนี้ หรือ ใช้เรือลำขวามือบ้างเรือลำนี้ นะครับเรือลำนี้ หน้าที่ของเขาคืออะไรเราพิจารณาก่อนการก่อนจะขยับตัวไหนนะเราต้องคิดนะว่าหมากตัวนั้นน่ะในตำแหน่งเดิมมันทำหน้าที่อะไรไว้และในตาต่อไปยังต้องทำหน้าที่นั้นหรือไม่ การกันไม่ขุนขาวขึ้นมาพ้นคลองแปดได้เนี่ยจำเป็นเนาะขอโทษครับพูดผิดขุนแดง จำเป็นเนาะดังนั้นเรือลำนี้ควรจะต้องยังอยู่ในคลองนี้นะครับ แล้วก็ไม่ใช่เดินไปให้กินอย่างนี้ เพราะฉะนั้นการเดินไปจากนี่ถึงนี่ รวมถึง นี่ชนะหมดนะครับ ลูดเรือมายังคงรักษาแนวนี้ไว้บังคับเขาเดินไปแล้วก็จัดการเวลาลุกไม่ใช่ไปใช้ลำนี้ลุกเนาะ เอาลำนี้ลุกนะครับจบ พิจารณาง่ายๆหลักการแค่นี้ หรือไม่อยากเดินเรือสองลำอ่ะลำนี้ก็อยู่ดีแล้วลำนี้ก็อยู่ดีแล้วก็เดินขุนเดินไปตาไหนก็ได้นะครับอยากเดินตาไหนก็เดิน พอเดินปั๊บเข้ามาปั๊บเราก็เอาเรือลำนี้ลุกจนเหมือนกัน ทีนี้ เหลือไอ้สองตานี้ ตาที่ควรตัดทิ้งตัวต่อไปคือตานี้ครับ ความจริงพอกันแหละ เพราะว่าถ้าพวกเราเรียน อี พี หนึ่งมาแล้วเนาะ ดูที่ผมแชร์ไปแล้วเนี่ย ถ้ามาตานี้ อ่า สมมติ น้องๆเยาวชนที่เพิ่งหัดเล่นหมากรุกเลย ถ้าเกิดเขาหนีขุนแดงมาตานี้ เราเดินอะไรดีครับไปที่ตาไหน ติ๊กต็อกนะครับ พอดวิดีโอไว้นะครับ อันนี้คุณจะต้องคิดได้โดยไม่ต้องตั้งกระดานนะ โอเค สมมุติว่าเราคิดเสร็จแล้วเนาะ เฉลยเลยนะครับ ไม่เสียเวลา ถ้าเข้ามาตานี้เนาะ เราสามารถเดินขุนตัวเนี้ย เราชนะได้ง่ายมาก ไม่ว่าจะเป็นการเดินขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ให้เขาเดินมาตรงกับเราอย่างนี้ เรือลำนี้จะมีหน้าที่ป้องกันแนวนี้ไว้ เราก็ใช้ลำที่ยอหญิงเจ็ดเนี่ยรุกจน กลับมาใหม่ หรือว่าเราอยากจะเดินขุนมาตานี้ ขุนแดงมาต้องมาตานี้แล้วบังคับ ใช้เรือที่คอควายหนึ่งรุกจนได้เหมือนกัน ทีนี้ก่อนจะข้ามจุดนี้ไปดูนิดนึง พวกเราพิจารณาดูดีๆ รูปนี้เนี่ยถ้าดูจากภาพเต็มกระดานไม่สมมาตรก็จริง แต่ถ้านะครับ แต่ถ้าเราตัดเฉพาะกรอบนี้นะครับ กรอบนี้ไปเนาะ หากเรือตัวนี้มาอยู่จุดนี้คือสมมาตร แต่เราไม่จำเป็นต้องสมมาตรเป๊ะ แต่ถ้าเกิดพูดถึงมีแนวสมมาตรในอำนาจการคุมของตัวหมาก จะทำให้เกิดภาพที่ว่าเราพลิกมาทางแกนนี้ก็ได้แกนนี้ก็ได้เหมือนกัน โอเคนะครับ ถ้าเรือขยับไปตรงเนี้ย แล้วเราตีกรอบแค่นี้เนาะ อ่า กระดานเนี่ยนะครับ สมมติเป็นหกคูณหกเนี่ย ชัดเจนเลยว่าสมมาตรนะครับ อันนี้เป็นการฝึกให้สมองคำนวณบางอย่าง โอเค สรุปว่าถ้าเป็นอันนี้นะครับ ใช้คูณจะง่ายที่สุดนะครับ เร็วที่สุด ถ้าเข้ามาอย่างนี้ ทีนี้ดูต่อนะ ถ้าเราลุกแล้วเขาเกิดขึ้นตอนนี้ก่อนนิดนึง อันนี้ถ้าใครดู อี พี หนึ่งยิ่งง่ายเลยนะครับ อี พี หนึ่งมีการโชว์ทักษะนี้ไว้เยอะมาก ถ้ามีเรือหนึ่งลำหนึ่งเนี่ยดัดหลังไว้ แล้วเอาอีกลำหนึ่งขั้นบล็อกคือจบใช่ไหม พอมาอยู่ตอนนี้ก็ยิงซะ เคลียร์นะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ โดยสรุปก็คือ ในบางกรณีนะครับในบางกรณีเนาะในบางกรณีเราใช้การรุกดีที่สุดก็มี ก็ต้องพิจารณาเรื่องท่าตียกล่องมันนะครับไม่ว่าจะเป็นการลุกแบบเรือลำนึงอยู่ข้างซ้ายข้างนึงข้างขวาแล้วสลับกันไปหรือเรือสองลำอยู่ทางเดียวกันแล้วตีสลับช่องตึ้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 งอ่าอันนี้นะครับดูให้ดีส่วนใหญ่เป็นการตีให้ตายที่ริมต้องใช้อำนาจเรือสองลำเยอะแล้วก็ถ้าเกิดเขากระโดดขึ้นมาปั๊บเราก็ใช้ทักษะคล้ายๆใน อี พี หนึ่งเนาะด้วยการบีบตาเดินด้วยเรือหรือขุนแล้วเอาชนะที่กลางกระดานนะครับอันนี้เป็นการลุกให้มีการเลือกเป็นสองแนวทางจะขึ้นหรือจะลงแต่เราต้องคำนวณตาทั้งหมดเอาจริงๆก็คือต้องคำนวณโดยไม่จับตัวเดินไว้ก่อนนะครับเพราะเวลาแข่งขันจริงเป็นอย่างนั้นโอเคขอให้มีความสุขในการเล่นหมากรุกไทยอ้อและขอเพิ่มอีกนิดนึงเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับคือตัวผมนั่นแหละยังไงก็ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์จริงๆเนาะช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับกดติดตามถ้าชอบก็กดไลค์แล้วก็เห็นว่ามีประโยชน์ก็ส่งให้เพื่อนๆที่ชื่นชอบหมากรุกด้วยกันขอบคุณครับ